สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟ
สบายดี สบายดีพี่น้อง
ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวนะพี่น้องมาพบกับสองน้องออนสองศูนย์นี่แหละมากับอันสแหลพี่น้องสแหลบานหน้า
ซ้ายลาด้วยพี่น้องมาเนี่ย
ศูนย์หนึ่งเนาะ จือเลขสองแต่ละคนบ่ได้แล้ววันนี้นะพี่น้องมื่อนี้ออกล่าพี่น้อง
ศูนย์หนึ่ง
ออกล่าอีกแล้ว
หลังจากฝนหยุดตกเนาะฝนหยุดตกประมาณสองมื้อเลยพี่น้องมาเบิ่งว่ากล้วยมาออกล่าแถวอัน
มาหลอดไปเขาโลดแถวปลานั่น
เออ
ถ้าหมูมีกับผ้าออกไว้ไว้
แถวอันบัดแกงแถวโขกบ่ โขกแถวโขกบางแกง
คอยว่าพ้นคือพ้นสิมาได้เดี๋ยวนี้
พี่น้อง
โอ้
ว่ามาเบิ่งว่ากล้วยจีนายมันสิโอนอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะออกล่าหลังจาก ฝนหยุดตกค่ะเบิ่งมือบ้านนี่ไม่แน่น้อยเพิ่นก็ไปคุดพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เนาะ
ได้หาโตบ่พ่อหา
ไปหาไปอันแถวคำมิกแถวดินอ่อนเอง
มันออกบ่อดเลย
ไปคนละ
เนาะแต่ว่ามัน
แน่
ทาง
บ่ได้
มาในหนทางนี่มีแหละญาติหาชีควายน่ะกูว่า
อือ
อยู่บนทางนะนี่
เนี่ยมาสิตายอะ อืม
พี่น้องเดียวอันนี้คัดของก็จะเหี่ยวว่ามันจะสบาย เดี๋ยวว่า
อากาศคือฝนสิตกเนาะพี่เนาะ
มันขาดเลย
อืมเนี่ยยังมันงามจ้ะ ป่าดงพงไผ่ เนาะ อันนี้มือนี้มาโคกบ้านแกงได้มันนี้โมเมนโคกนั่นได้พี่น้องโคกอีกนึงหนึ่งโคกทั้งใดมันมีหลายโคกเนาะ
โคข้างในเจ้าคันกับตังหาพี่น้อง
ไปหลาย ไปหลายหม่อง มันมีหลายหม่องคุดเด้บ่แม่น
พี่น้อง เดี๋ยวเสียมาเลย
อ้าวมันเต็มของจังเมื่อ
เอาพี่น้องรอ
จะสิได้บ่ได้เนาะ เฮ้ยมันนี่มันก็เป็นหนทางนะพี่เนาะก็จอดรถไว้ยังสี่ก็ยานมันเสียอยู่ได้แหละ มาก็จอดรถไว้ข้างทางก็เขาป่า เห็นอยู่บ่ เห็นจะคุ้ยแล้วเมียนบ่ ฮะ
ช้าไปสิเบิ่งคืออดคือหัวอยู่อันเป็นนะ พี่น้องมาเบิ่งว่ามันสิแม่นครัวจินนายอยู่บ่คือบ่เป็นอุ่นเป็นหูของปองลงเนาะ นี่พี่น้อง สงสัยหาก็อดแน่นี่ พี่น้อง โอ้เห็นแล้วตัวนึงกดต้นตัวนึงนะซับไปคูคุดข้าวเดียวเห็นบ่พี่น้องบ่เลิกนะซับไปเสือเดิมมันมีอีกหูหนึงนะ เมียเนาะเพิ่นอยู่อีกข้างนึงบ่กี่ขานเอิ้นเพิ่นเนาะพี่น้อง มันมีหูอีกสงสัยสอนมาจักเนาะพี่น้องนี่ ปั่นแล้วจักอ้ายอย่านะ อืมพี่น้อง อุ้ย กดตรงตรงๆนะ เดี๋ยวสิอ่อนจะเบิ่งหูนี่ฮึคือติงเงียบเงียบ สงสัยสอนนี่พี่น้องเพราะมันมีสองหัวนี่ตัวแม่สงสัยตัวนี้นะสิเป็นตัวผู้แม่ลี เอาเอากดออกมาเลย อืมเดี๋ยวสองตัวพี่น้องควายเนี่ย ผูกมีเนาะให้ก็มาว่าจะเป็นจับเกาะให้ย่างคนละแจพี่น้อง ตัวที่สองมันอยู่หูนี่ นี่ก็มีหูหนึ่งนี่หูนี่อันใดตัวแม่ตัวนี้อันใดตัวผู้เนาะ มันสอนกันดิพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งหูนี่เด้อหูเด้อ มันอดหมดเป็นคุ้ยข้างได้ข้างๆกันเลยพี่น้องเป็นว่านลงเลยสิมันมีคุ้ย เนี่ย พี่น้อง มันสิหลอดอยู่บ่ที่นายตัวน้อยน้อยเนาะอีกอย่างคุ้ยกับบ่หลายเพราะอ่อนบ่มันมันกับบ่ทันอดดอก ของหากะ ฝนตกหากะเศร้าเนาะพี่น้อง โอ้พี่เพิ่นย่างหลัง เลาะแถวแคมทางก่อนที่เพิ่นว่า มันจะรอดไหมวันนี้ รถกระจอดไว้อีกหมองยันรถเสียก็บ่แห้งนะ เนาะเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหมันเนี่ยมีเรื่องปวกมันเนี่ย
โอ้โหมันใหญ่
ปวกที่ตัวใหญ่ครบเจ็บๆเหมือนนี่สอดเกิบใช่ได้สิวเบอร์นี่
ดีนะใส่เกิบเนาะ
แต่เขามาก็เห็นสองหัวอยู่เนาะ
อาย
ปวกก็หลายหลาย
ปวกยังมาหลายแท้
เขาอ่อนคือบทตื่นที่คนคนอื่นเนาะพี่เนาะ คนอื่นคดคุดสองสามบาทก็ได้ เดี๋ยวแม่แม่
ได้แล้ว
โอเค ไอ้ละ นี่เห็นบ่โอ้ยทั้งปวก นี่พี่น้องเห็นตาราง
โจกก็ได้มือคือปวกแท้ โอเค
ปวก
อืม
ปวกจะครบสันเด้ เอ้า
อืม
โอ้ยปวกคือหลายแต่ว่าแม่มันสิครบมึงห้าว
เบิ่งมันสิจับให้โอ้ยโอ้ย
ไปซะละ
โอ้ย พี่น้องมึงเนี่ยสายปวกอันนี้
เออครบมือบัดนี้อยากจะหายอยู่
ป๊า ดมึงมึง หลายนี่แม่นเฮ็ดปวกสิออกบ่พี่น้องมึงเนี่ยเป็นห้อยเป็นห้อยแบบเนี้ยปวกปวกปวก
ทำยังมึง
ตายหาจีนายว่านี่ไปก็บ่ได้จักโต ปลูอยู่เนาะ เฮ้ยซับซับเอาไหมเอาไหม
โอ้ย
โอ้ยมันอยู่ในตื่นๆนึงว่าอยู่
โอ้เอาปีกแม่กระเบือแม่
ก็ว่าสองตัวจ้ะ
เบิ่งเบิ่งทางนี้ก่อน
เบิ่งเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งซอยเพื่อนหูทางนี้น้ำ
อืม พี่หัวนี่คันแม่นแม่ แม่นวะ
แม่น เป็นหูอยู่เลย
กูไปโลดนะ เดี๋ยวขึ้นไปให้นะ อย่า
แม่แม่เอ่ย อืม จ้ะ
อันนี้ นี่แม่นบอลออกวะ
เอออ้าหมุนหัว
ออกบ่
บ่
คอยมันที่เทิงไว้ไว้
โอ้ยเนาะ
พูดที่นายแหวสามเถียวแล้วเนาะพี่เนาะอืมแม่นจี มันซับแล้วปะเนาะ
โบนะเอาเอ้ยอะไรกันนะ อะไรไม่หูไปเสร็จละ
โอเห็นจ้ะ เห็นแล้ว
โบ บ่คือบ่แบบบ่เห็นหู บ่เห็นจ่อย
อืม
หูปัว
อ๋อบ่เห็นซ้ำกะ แต่ว่าคุดควายเป็นแฟนสิบ่ได้ได้เนาะพี่น้อง ยังหาควายยากอยู่ ควายจีน่ามันบ่เขาป่าเขาดงมันอยู่ในหนอกเลยนี่ เพื่อสิเพาะควายหนึ่ง
จังหวะ สอนอะไรเนี่ย
สอนบ่
อู้แม่
ขี้เห็บบ่
มองมาเบิ่งดู
เอาล่ะคือเป็นตาตกใจแท้พี่น้อง
หลีบหลีบกันท้องโตจะเห็นอยู่บ่
นี่เนาะเสีย
เด้มันหลีบกันเบิ่งแม่พี่น้อง
มาทางนี้เดี๋ยวอีกหน่อยหนึง
มันหลีบกันสองโตเห็นบ่ อยู่สอนกันเลย สงสัยขี้ขานกูถูมาอยู่ร่วมกัน
อ่ะเดี๋ยวเด้
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเนาะ
สองตัวสองกล
เดี๋ยวเด้
อืม
อืม
นี่บอกกลตัวนี้ตัวนี้
อืม อืม
อืม ตัวนี้ตัวผู้บ่
อ่ะ อืม
ตัวผู้ตัวแม่น่าสิสอนนั่น
อืม โอ้เดี๋ยวทำไม
นี่ตัวแม่พี่น้อง
อืม สีไข่
แต่เฮิงหากะเห็นอันกล้วยเดียวพี่น้องเข้ามา
อืม อืมไว้ มีหัว ตื่น
สอนมาจากคนนั้นนี่
ตื่นก็งอบังดู
ตื่นเด้อ
เห็น
ตื่นกับผีสิ
<laughs> เด้
เด้ นี่ นี่พี่น้อง
อืม
มึงตัวนี้ดู
เอามันมีในแปลมัน
บ่มี
บ่มีเหรอ
อืม ตัวใหญ่อยู่เลยนี่นะ
ตัวใหญ่ได้แถวนี้
ด้านนี้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องชุ่มอันแม่น้อยยังอยู่เทิง ที่ไปกับอันสองคนสามคนเทิงอันแห่แล้วก็แม่ยายปอกแล้วก็แม่น้อยเนาะพี่น้อง
ฉันจะได้มาขุดถ่ายอยู่รถ
พี่น้องมันอุ่น ถ้าบ่สังเกตอะไรมันก็สิบ่เห็นมั้งเนี่ย มันน้อยๆหนึ่งพี่น้องตอนนี้มากับสะเล โอ้สะเลอยู่ เดี๋ยวสิลองขุดตัวนี้ก็มันตัวใหญ่หรือตัวน้อยนะพี่น้องว่านี่ก็ตื่น นี่ แป๊บเดียวก็เห็นตัวแล้ว หมดก็ไปอีกแล้ว โอ้สองตัวจ้ะ เดี๋ยวอ่อนๆเสียมซอๆบังก่อน เออแม่ลีสองตัวพี่น้อง ตัวนึงพุ่น พี่น้องนั่งเศร้าเมื่อยสักข้าวก่อนเนาะถาอันซุมนี้เนาะออกมาสักก่อนเนาะ นี่หิวข้าวท่านได้กินข้าวแต่เช้าๆห่ออันนี้มาทอดอันน่องไก่แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวพี่น้องหิวข้าวแล้ว
อ้าวพี่น้อง กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง
อันท่านได้กินข้าวแต่เช้าพุ่นเนาะ อันนี้น่องไก่ในบ้าน เขาจะทอด
น้องกาย
แป้งสัดๆเลย
<laughs> ไปยัง
อืม
ยุงร้ายเว้ย
อืม
วีบีอยู่ในหนา
บ่ปันใดพี่น้องที่นายมื้อนี้
อืม
เพราะพ้นทากระจกเจ้าเลยสองมือ
กล้วยมันทันละอ้น
อีกอย่างมันก็แดดบ่ออกเลยพี่น้องเพราะว่ามันครึมๆแล้วก็อากาศเย็นเนาะ
อ้าว
เขาก็ถ้าได้เกี่ยว ของอ่อนน่ะประมาณเกือบเขาเดือนบ่ย่าสิได้เกี่ยวเพราะว่าถ้าได้แก่ถ้าได้เรื่องพี่น้องพี่น้องมื้ออื่นก่อนสิอ่อนสิออกไปเบิ่งหน้าเนาะ อืม
อ้าว
เนาะ
เออ
เนี่ย
โอ้ยเจ้าก็ได้ได้ขอได้
พอพี่ได้ลอย
แต่ว่า
พอพี่ได้ลอยแล้วไปเสือจันเลย
ปีนี้นั่นเออมื้อนี้นั่นสิบ่ได้เด้อฮอดห้าสิบสองคนก็ได้
โบว่านี่ <laughs> ฝนหากระตกท่านพี่สิแหงสีนี้เพีย
มันบ่เห็นสวย
ไหนอยู่
แต่เบิ่งแฮ่
ก็หาหา
สีออกอันไปเลาะคุดแถวแคมทางของพี่น้อง
ก็อีแห้งคือของนักว่ะ
ในหนอง
ได้ดอกพ่อแจวนะโอ้ยอย่าห่วงหลายอีแห่ก็ได้ละอ่ะอีแห่ได้หลาย
เนาะขี่รถเลาะคุดตามแคมทางแต่ว่าออนว่ามีคนคุดแล้วเนาะสแลงหลังแล้วก็ซุ่มไปในหน่อยยางข้างหลังเนาะพี่น้องส่วนนั้นขี่รถเลาะเอา เออมีคนคุดแล้ว พี่น้อง จอดขี่รถไปนำเครื่องอยู่รถเขาบดับเครื่องหาคุดที่ไหน มันอยู่แถวแคมๆพี่น้องเอ้ย
ก็มาเห็นหู
หาเห็นได้หัวโค้งงามมันอ่อนนะ
ไว้ตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางนี้เฮ้ย
ทางไหน
ไปทางตีนโตเออทางตีนโตตัวเพนมา
แม่
เออ
แม่มันดีหูมัน แก่ อ๋อมาจ้างอ่ะ
ทางนั้นกันเห็นน่ะ กูทางนั้นไปดูคุดลงจึกเลยนะ
ไม่ออกแล้ว
ก็ได้ตอนนี้ก็มาหอเทือนเป็นทีเรียบร้อยเนาะอันนี้ก็น้องสาวทะเลนอนอยู่ สวัสดีสวย สวัสดีสวยบอกคิดหน่อย ของของ
อย่าเพิ่นไม่สิเต้นไปเด้อ แม่สิจับมา เบิ่งแม่สินับของแม่หน่อยไว้
หน่อยแม่นับป่ะ
ปากไว้สิเลย เอาเลย นมได้ด้วย
สาม สี่
ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืมอืม
สิบสามสิบสี่
เฮ้ย
สิบห้า
สิบหกสิบเจ็ด
สิบหก สิบแปด เก้า
เก้า
เก้าสิบเอ็ด สิบสองสิบสองสิบสามสิบสี่
อืม มันปีตีนอ่ะ
สิบสี่ ฮึ สิบสี่ เก้า เก้าห้าเก้าหก หก เจ็ด
เอ็มยอน ยอน
ใช่ละ
สิบเจ็ดแล้วสิบแปด สิบเก้า สามสิบสามสิบเอ็ด
สามสิบ
สามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่
นะ
เออ
อีเมลบปิกตีนนี่มันตีนตีนดีด
สามสิบสี่
ยอน
โอ้
เปลี่ยนอุปกรณ์จากกระทั่งอ่ะพี่น้อง
ปวดเว้ย สามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปด สามสิบเก้า
แม่
สี่สิบ
นี่
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสาม
สี่สอง
สี่สิบสี่สี่สิบห้า สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้า ห้าสิบอย่าเฮ็ดลูกอย่าไปห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบ ห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ห้าสิบแปด
ห้าสิบห้า
สิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดพี่น้อง
หกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า
เจน
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสาม
เจนนี่ก็ เจน นี่เจนยา
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก
เจน
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า แปดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบเอ็ดแปด
เจนนะเธอ
สิบสองแปดสิบแปดสิบสามแปดสิบสี
แปดสิบสี่ แปดสิบ่ห้าแปดสิบหก
แปดสิบห้าแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปด
แปดสิบแปด
แปดสิบเก้า
แม่วิ่ง
เก้า
เก้าสิบโอ้ย
หัว
เก้าสิบเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ด
สองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่ สิบหก เก้าสิบเจ็ด
เออ
เก้าเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า ร้อยหนึ่งร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด ร้อยสอง ร้อยสาม
ร้อยสิบสาม
ร้อยสี่ ร้อยห้า
ร้อยห้า
ร้อยหก ร้อยเจ็ด
เจ็ด
ร้อยแปดร้อยแปด
ร้อยแปด
ร้อยเก้า
ร้อยเก้า ร้อยเก้า
ร้อยเก้า ร้อยสิบ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสองตัวพี่น้อง
ร้อยสิบสองร้อยสิบสามตัวทั้งเบิดพี่น้อง
ร้อยสิบสามเราห้าด้วย
โอ้ร้อยสิบสามตัว
ร้อยสิบสาม
อ่ะนี่ไว้ให้เนาะ
ฟ้ามัน อ่ะ
ร้อยสิบสาม
ของพี่น้อยร้อยสิบสาม ของอ่อนเด้อเนี่ยเด้อพี่น้อง
สอง สาม
เดี๋ยวหาชิวโจอยู่วะ
สามสี่ ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด สิบสอง
สอง
สิบสาม สิบสี่
สิบสี่เท่านาชิวอยู่วะ
สิบห้า สิบหกสิบสิบหก สิบเจ็ด
เจ็ด
สิบสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า สาวแล้วพี่น้องได้ดอกหาสิบสาวแล้ว
สาม
เศร้าเอ็ดเศร้าสอง
สอง
เศร้าสาม เศร้าสาม
สี่สิบห้า
เศร้าสี่เศร้าห้า
สิบหก
เศร้าหก
สิบเจ็ดสิบแปด
เศร้าเจ็ดเศร้าแปด
หัวสามสิบ
เศร้าแปดเศร้าเก้าสามสิบ
เก้าสามสิบ
สามหนึ่งสามสอง สามสามสามสี่ สามห้าสามหก
สามห้าสามหก
สามสิบเจ็ดสามสิบแปด สามสิบเก้า
สี่ สี่สิบเบิร์ด
สี่สิบ
เนี่ย
สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหกสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดตัว
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดตัว
สี่สิบแปด สี่สิบเก้า
ห้าสิบห้าสิบตัว
ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดตัวพี่น้อง
ห้าสิบเอ็ดตัว
ทั้งหมดห้าสิบเอ็ดตัว
ห้าสิบเอ็ด
ตอนก่อนนะย้อนได้หกสิบปลาย
สามเอ็ดห้าเอ็ด
ได้จำก่อนเนี่ย
ให้พี่น้องขึ้นนาย มันนี้นะ
ผลงาน
ร้อย
มื้อแรกสิ เฮ็ดจั่งใดกิน มื้อแรกสิห่อกินได้อพี่น้องห่อผักกินแล้วห่อผักกิน กินแล้วนะไม่ต้อง
พี่น้องเนี่ย
คือหลายเนาะ
อืม ขายเดือนแสนหนึ่ง <laughs> พี่น้องมึงเนี่ย มือนี้มือนี้ผลงานมือนี้เนาะ พูด ผลงานมื้อนี้ คิดได้คิดได้ หัวกันย่องย่องเงี้ยงเงี้ยงเนาะหมุนป่าหมุนดงเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้ผลงานก็มีน้อยได้ร้อยสิบสามอ่อนได้ได้หาสิบเอ็ดเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่าดีเติบเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ซื้อน้ำแปรซื้อน้ำปั่น คือแบบนี้แหละพี่น้องถ้าเฮาแบบ แบบพ้นเสาก็ไปหาอยู่หากินเนาะพี่น้องบามือไปก็บ่ว่าสิไปคุมื้อดอกบามือไปเนาะสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้นะพี่น้องถ้ามักก็เด้อก็อย่าลืม ถ้ามักเลยว่าซั่นถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจเอาเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย